คลองประเวศบุรีรมย์เป็นคลองขุดที่ขุดต่อจากคลองพระโขนงเพื่อเชื่อมต่อกับแม่น้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราและเปิดเป็นพื้นที่ทางการเกษตรให้กับประชาชนให้ได้มีพื้นที่การเพาะปลูกเพิ่มขึ้นในบริเวณสองฝั่งคลอง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าทรงพระราชทานนามคลองตามชื่อนายกองคุมขุดคลองว่าคลองประเวศบุรีรมย์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพ เราพาคุณผู้ชมทุกท่านมาสัมผัสวิถีชีวิตท้องถิ่นริมคลองประเวศบุรีรมย์ค่ะ และวันนี้เราได้รับโอกาสพิเศษนะคะ จากคุณพี่สมานโตหัวป่าค่ะ ที่วันนี้นะคะจะมาเป็นวิทยากรพาเราท่องเที่ยวดูชุมชนกันค่ะ คุณพี่สมานนะคะ เป็นประธานคณะกรรมการชุมชนริมคลองประเวศฝั่งเหนือค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องถามก่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยค่ะวิถีชีวิตของผู้คนริมสองฝั่งคลองที่นี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอกล่าวอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับชุมชนของเรานะครับเป็นชุมชนมุสลิมดั้งเดิมนะครับ ซึ่งเราก็อาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ
อืม
เราก็มีการถ่ายทอด วัฒนธรรมกันต่อเนื่องมานะครับ ครับบริเวณตรงนี้ก็คือบริเวณด้านหน้าอาคารมัสยิดยามิอิบาดะห์บ้านทางควายนะครับ ซึ่งก็เราเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่านะครับ ว่าความสวยงามของเขาเป็นแบบไหนนะครับเรียนเชิญครับ
ได้ค่ะ
เรียนเชิญครับ
ค่ะ อืม โอ้สวยงามมากเลยนะคะบัง
ครับในส่วนของมัสยิดหลังนี้เป็นหลังที่3แล้วนะครับที่ได้มีการก่อสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ
ค่ะ อ๋อ
หลังนี้ก็ได้รับวัฒนธรรมมาจากรัฐกาลตันนะครับ รูปแบบนะครับ เนื่องจากเราใช้ไม้สักทอง
อ
นะครับ ทั้งหมดนะครับที่ใช้ในการ
ืม ค่ะ
ตกแต่งภายในนะครับ แล้วเราก็ ยังได้รับการบริจาคจากชาวบ้านชาวชุมชนเนี่ย
ค่ะ
ที่จะร่วมกัน นำงบประมาณทุนต่างๆเนี่ยมาช่วยกันก่อสร้างนะครับ ก็เป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันในชุมชนนะครับ
This 100-year-old wooden bridge is a unique and original design combined with a strengthened steel structure, which is the only one remaining on Prawet Burirom Canal and is still working to this day.
The bridge also received an Outstanding Contribution Award in Design and Renovation of the Canals Area for the Nice Backyard Beautiful Canal project by Bangkok Metropolitan Administration in March 2013 as well.
แหล่งท่องเที่ยวของชุมชนอีกแหล่งหนึ่งนะครับเป็นชมรมบ้านเจรนายพลอยเดี๋ยวเราเข้าไปพบกับคุณสุรเดชหวังเจริญกันนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
ค่ะ อืม ไปค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าเขามีขั้นตอนในการเจียระไนพลอยยังไงกันบ้างค่ะ ในนี้เลยเหรอคะ
ในนี้เลยเรียนเชิญครับ
โอ้ยร่มรื่นมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพี่สุรเดชหวังเจริญปราชญ์ชาวบ้านนะคะของชุมชนเจ้าของที่นี่จะมาให้ความรู้เรื่องของการเจียระไนพลอยกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่สุรเดชค่ะการเจียระไนพลอยเนี่ยเขามีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
<coughs> คือพลอยนะครับเป็นวัตถุที่มีค่า เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการหนึ่งการวิเคราะห์
อืม
ก้อนก่อน หลังจากวิเคราะห์ก้อนแล้วถึงไปขึ้นรูปพลอย คือการขึ้นรูปพลอยหมายถึงว่าพลอยเม็ดนี้จะสามารถทำรูปอะไรได้ให้ได้มูลค่าสูงสุดครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูได้ครับ
ตามมาเลยค่ะ
เชิญครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพลอยที่พวกเรานะคะเจียระไนกันในวันนี้โอ้โหใช้เวลานานเลยนะคะบางขา
คือเม็ดหนึ่งถ้าเม็ดเล็กนะใช้เวลาจีประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ
ถ้าเม็ดืโตก็ประมาณสัก2
ม
ชั่วโมง ส่วนการตัวเรือนนะครับ
อืม
ก็อยู่ประมาณสัก2-3 วันครับต่อชิ้นหนึ่ง
โอ้โห
ครับ
รวมๆกันแล้วก็ใช้เวลาเกือบอาทิตย์ได้เลยนะคะ
ครับถ้าสมมติว่าถ้าสนใจนะฮะผู้สนใจท่านนักท่องเที่ยวนะฮะสามารถเข้ามาที่ชุมชนนี้ได้เลยครับ
ค่ะ อืม
ก็เรียนเชิญนะครับที่นี่นะครับชุมชนริมคลองประเวศฝั่งเหนือไม่ได้มีเพียงแต่บ้านเจรนายพลอยอย่างเดียวนะครับเรายังมีแหล่งที่เรียนรู้อีกแหล่งหนึ่งนะครับก็คือบ้านผ้าปักสุนิสานะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
อืมค่ะ โอ้โหน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ
ครับผมเดี๋ยว
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ไปครับเรียนเชิญครับ
Sunisa Embroidery House is the learning center and occupational training center operated by Kun Jinda To Hua Pa. She is the manager and a guest speaker who will be educating us today.
นี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผลงานการปักของกู๊ดค่ะ สวยไม่เบาเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สุนิสาแล้วก็น้องบัสมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่มาให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยได้ฝึกลองฝีมือกัน
ครับของชุมชนของเรานะครับชุมชนริมคลองประเวศยังไม่หมดเพียงเท่านี้
มีอีกเหรอคะ
ยังมีอีกนะครับเรายังมีแปลงผักสวนครัวชุมชนนะครับเป็นแหล่งอาหารของชุมชนอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันสวนผักชุมชนของเรานะครับ
ได้ค่ะพี่สมานพาไปเลยค่ะ
เชิญครับเรียนเชิญครับ
ที่นี่นี่มีผักปลูกเยอะมากเลยนะคะพี่สมาน
ครับผมคือที่นี่เนี่ยเราเป็นสวนผักชุมชนนะครับที่เราได้พัฒนาจาก พื้นที่ที่รกร้างนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มาร่วมกันในการที่จะทำแปลงผักปลอดสาร นะครับที่เหลือเราก็จะไม่ได้จำหน่ายนะครับเราจะ
ไม่ได้จำหน่ายอ๋อ
แบ่งปันให้กับชุมชนคลองประเวศบุรีรมย์เดี๋ยวเราจะพาท่านไปล่องเรือนะครับชม ชีวิตความเป็นอยู่ของ ผู้คนในริมคลองประเวศบุรีรมย์นะครับเนื่องด้วยของเราเป็นพหุวัฒนธรรมนะครับเราก็จะได้ไปเรียนรู้ไปดูว่าชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราก็ไปที่วัดกระทุ่มเสือปลา
ค่ะ โอ้โฮเรียกได้ว่ามาเที่ยวคลองประเวศบุรีรมย์เนี่ยครบเครื่องจริงๆเลยนะคะ
ครับผมได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปค่ะ
นะครับ
Wat Krathum Suea Pla is located at Soi On Nut 67, Prawet Sub-District, Prawet District. This temple is recorded as the landmark Unseen Bangkok and it is the learning center of Buddhism. When Kun Saman and I walked into Sangkathan Pavilion, we found two replicas of the Buddha image, the Buddha image of Luang Por Sothon and the Buddha image of Phraพุทธชินราช. Both are housed prominently in the middle of the pavilion. The temple also has two museums, which are Waxwork Museum and 80 Postures of Buddha Images Museum. Behind the temple, adjacent to the canal, is a fish park. This is a place to relax and to make merit by feeding the fish.
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ชอบในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่าลืมนะคะกรุงเทพมหานครยังมีชุมชนที่รอคอยให้คุณผู้ชมมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้อยู่ค่ะวันนี้กู๊ดกับพี่สมานลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
Join us and stand a chance to win a special prize. Just head to our Facebook page and answer this question. The question of the day is, what is another name of Yamiul Ibadah Mosque? สุเหร่าทางควาย สุเหร่าคลองเคล็ด Submit your answer to our Facebook, Bangkok Tourism Division. You can also follow us on Facebook, A Day in Bangkok, and YouTube, Bangkok Tourism Division.